ในวันนี้นะคะคลาสการเรียนการสอนของอาจารย์ออยนะคะที่มีให้กับกลุ่มข้าราชการนะคะได้จบสิ้นลงไปแล้วนะคะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผู้เรียนเนี่ยมีพลังเหลือเฟือเลยค่ะเพราะว่าทุกท่านมีแต่เสียงหัวเราะตลอดการเรียนมาตลอด 6 ชั่วโมงเลยนะคะโดยที่กลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มของข้าราชการที่ต้องการจะฝึกฝนค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ growth mindset หรือ mindset ที่ดีในการให้บริการนะคะแล้วรวมไปถึงในเรื่องของภาพลักษณ์หรือบุคลิกภาพด้วยกันนะคะคราวนี้เนี่ย ความรู้สึกของอาจารย์ออยนะคะถ้าได้มาเจอกับผู้เรียนในวันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดเลยค่ะเพราะว่าความสุขนี้เนี่ยเป็นความสุขที่ต่อให้คุณมีเงินเยอะแยะคุณก็ซื้อความสุขนี้ไม่ได้นะคะข้อดีของการเป็นคุณครูนะคะข้อดีของการเป็นอาจารย์อย่างหนึ่งเลยก็คือพอเราได้เจอลูกศิษย์อะค่ะพอเราได้สอนหรือทำการฝึกอบรมอะไรออกไปนะคะแน่นอนค่ะความสุขมันเกิดเลยค่ะพอคำชมเกิดพอ คนเรียนของเราหรือนักเรียนของเราค่ะประทับใจในคาบเรียนของเรานะคะมันเกิดรอยยิ้มและมันส่งพลังที่เป็นความสุขให้กับอาจารย์น้อยกลับมาทันทีเลยค่ะนะคะถ้าท่านใดสนใจที่จะเข้ารับการฝึกอบรมหรือต้องการที่จะให้อาจารย์อ้อยนั้นไปจัดหลักสูตรการฝึกอบรมให้กับองค์กรของท่านสามารถติดต่ออาจารย์อ้อยได้โดยตรงเลยนะคะ